เอาเครื่องใส่ใช้งานได้เลยนะครับ
อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาพบกับโครงเปล่าอีแตนนะครับ ในส่วนของคันนี้เป็นโครงเปล่าอีแตนเอาเครื่องใส่ใช้งานได้นะครับผมนี่ครับเกียร์เป็นระบบเกียร์ห้าเกียร์นะครับผมสี่เกียร์เดินหน้าเกียร์ห้าเป็นเกียร์ถอยนะครับนี่นะครับ อ่าเรามาเดินดูโดยรอบคันกันเลยนะครับผมอ่าในส่วนของครัสซีนี่เป็นครัสซีเหล็ก หน้าหนาสี่นิ้วนะครับผมรางน้ำนะครับนี่ครับในส่วนของกระบะเป็นกระบะไม้ยาวสองเมตรสี่สิบนะครับนี่นะครับผมนี่ครับเป็นช่วงล่างครับผมนี่พื้นท้ายนะครับผม เบรกเป็นระบบเบรกน้ำมันนะครับผมนี่ครับเกียร์เข้าชิดครับผมเอาเครื่องใส่คือใช้งานได้เลยนะครับผมสำหรับคันนี้ นี่ครับยางพร้อมบรรทุกครับผมนี่อันนี้เป็นรูปร่างอ่าลูกเกียร์นะครับผมนี่ครับเป็นแชสซี เหล็กรางน้ำหนาสี่นิ้วนะครับผมนี่ครับแหนบยางพร้อมบรรทุกครับผมเอาเครื่องใส่คือใช้งานได้เลยนะครับผมอ่า เรามาเดินดูสภาพโดยรอบคันกันเลยนะครับผมนี่นะครับ สำหรับคันนี้เป็นกระบะโล้นนะครับผมอ่า นี่นะครับ กว้างเมตรห้าสิบนะครับกระบะไม้ยาวสองเมตรสี่สิบนะครับในส่วนของเพลาท้ายนี่นะครับนี่ครับเพลาด้านท้ายตามรูปเลยนะครับผม พื้นกระบะไม้ก็ตามภาพเลยนะครับผมนี่ครับอ่าเรามาเดินดูโดยรอบคันกันนะครับนี่ครับ สำหรับคันนี้จัดว่าพร้อมครับผมระบบเบรกเป็นระบบเบรกน้ำมันนะครับนี่นะครับยางท้ายนี่ครับแหนบอ่านี่ครับนี่ครับรูปภาพเพลาท้ายด้านท้ายนะครับผม นี่ครับ ระบบเบรกน้ำมันนะครับในส่วนของคันนี้นะครับ เอาเครื่องใส่นี่ก็คือใช้งานได้เลยนะครับผม เข้าไร่เข้าสวนนะครับ ใช้งานในงานบ่อกุ้งนะครับ เข้าสวนปาล์มนะครับเหมาะเลยครับคันนี้นี่นะครับ อ่านี่ครับดูด้านหน้านะครับพวงมาลัยนี่ครับอ่าแน่นเลยครับผม อ่า ในส่วนของคันนี้รถก็อยู่อำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรนะครับนี่นะครับ มีบริการส่งนะครับผมคิดค่าส่งตามระยะทางนะครับผม นี่ครับสวยๆกันเลยครับผมสีสันตามภาพเลยนะครับผม อ่าสนใจทักมาได้นะครับเบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์นะครับ เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม แปด สองนะครับรถอยู่อำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรนะครับผมนี่นะครับสำหรับยางท้ายเป็นยางขอบสิบสี่เนี่ยนะครับนี่นะครับอ่า พร้อมใช้ครับผมนี่สนใจทักมาได้ครับสวัสดีครับ